สัยไหมว่าหมอกับผู้ช่วยคุยอะไรกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ A B C D ถ้าอยากรู้จะมาสอนให้จะได้แอบฟังหมอคุยกันได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั้นนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อเรียกของฟันแต่ละซี่ค่ะ ฟันหนึ่งซี่จะมีตัวเลขเฉพาะตัว สอง ตัว เลขตัวแรกจะเอาไว้เรียกด้าน แบ่งเป็นสี่ด้านค่ะ ขวาบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาล่าง ขวาบนแทนด้วยเลขหนึ่ง ซ้ายบนแทนด้วยเลขสอง ซ้ายล่างแทนด้วยเลขสาม แล้วก็ขวาล่างแทนด้วยเลขสี่ เลขตัวที่สองเราจะนับซี่ฟันจากตรงกลางกันค่ะ เราจะเริ่มเรียกจากตรงกลางนะคะ ฟันกระต่ายเราจะเรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนซี่สุดท้ายฟันคุดก็จะเรียกว่าซี่แปด ซึ่งก็จะเรียกแบบนี้ในทุกๆด้านค่ะ เช่น อันนี้ก็คือซี่หนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นของอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นซี่หกเหมือนกันของอีกด้านหนึ่ง พอตัวเลขสองตัวมารวมกัน เราก็จะได้ตำแหน่งด้าน แล้วก็ตำแหน่งซี่ที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ซี่นี้เป็นซี่ด้านขวาบน ก็คือเราจะเรียกด้านว่าหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นซี่แรก แล้วก็จะเรียกซี่นี้ว่าหนึ่ง หนึ่ง ถ้าเป็นฟันคุดด้านขวาบน ซี่สุดท้ายจะเป็นซี่แปด เราก็จะเรียกว่าหนึ่ง แปด ทีนี้ให้โจทย์ซี่เขี้ยวด้านซ้ายบนเรียกเลขอะไร ตอบในคอมเมนต์นะ ใครได้คำตอบแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวจะเฉลยไว้ในคอมเมนต์นะคะ อี พี ที่สองนะคะ ก็คือด้านของซี่ฟัน A B C D เนี่ยเขาคุยอะไรกัน ให้นึกภาพว่ามีเส้นแบ่งตรงกลางนี้ก่อนนะคะ ด้านที่ใกล้เส้นนี้จะเรียกว่าใกล้กลาง ด้านที่ไกลจากเส้นนี้จะเรียกว่าไกลกลาง ยากไหม ขอยกตัวอย่างซี่หนึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าใกล้เส้นตรงกลางที่สุด ก็คือด้านเนี้ยที่ใกล้เส้นตรงกลางเมื่อกี้ที่หมอขีดนะคะ ด้านเนี้ยจะเรียกว่า mesial แปลว่าใกล้กลาง ย่อเป็นตัว M ด้านนี้คือด้านใกล้กลางใช่ไหมคะ ในซี่เดียวกัน ถ้าเป็นด้านตรงนี้ก็คือตัวเนี้ยไกลจากเส้นนี้มากกว่าข้างนี้ เราก็จะเรียกด้านนี้ว่าไกลกลาง หรือเรียกว่า distal ตัวย่อคือตัว D dog ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ นี่แค่สองด้านที่อยู่ด้านใกล้กลางกับไกลกลางใช่ไหมคะ ฟันของเราจะคล้ายลูกเต๋านะคะ แต่ว่าเราจะไม่นับด้านรากฟันตรงนี้ ก็คือเราจะมีชื่อเรียกทั้งหมด ห้า ด้านเลย ไปต่อค่ะ ขั้นถัดมาจะแนะนำด้านบดเคี้ยวตรงนี้นะคะ สำหรับฟันหน้าลักษณะจะเป็นคมๆตัดๆแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่า incisal ตัวย่อคือตัว I ส่วนฟันหลังจะมีพื้นที่ในการบดเคี้ยวใหญ่ๆแบบนี้ เราจะเรียกว่า occlusal ตัวย่อตัว O อ่ะ ตอนนี้สามด้านแล้วนะคะ เหลืออีกสองด้าน ใกล้ไกลบนบดเคี้ยว เราก็จะเหลือด้านหน้ากับด้านใน ด้านหน้าที่เรายิ้มเห็นเนี่ย เราจะเรียกเขาว่า buccal แปลว่าด้านแก้มนะคะ บางคนก็จะชอบเรียกด้านแก้ม buccal เนี่ยแค่เฉพาะฟันหลังค่ะ ส่วนข้างหน้าเขาก็จะเรียกว่า labial ก็คือเหมือนติดกับริมฝีปากค่ะ ก็เลยใช้คำว่า labial ยังไม่จบค่ะ เหลือด้านสุดท้าย ด้านในตรงนี้นะคะ จะมีสองชื่อเรียกเหมือนกัน ด้านบนเนี่ยบางทีติดกับเพดานเขาก็จะเรียกว่า palatal ค่ะแปลว่าเพดานปากนะคะ ตัวย่อคือตัว P ด้านล่างติดกับลิ้นนะคะ ตัวย่อก็คือ lingual เป็นตัว L ค่ะ โอเคค่ะ รู้จักตัวเลขประจำตัวฟันกันแล้ว รู้จักด้านกันแล้วใช่ไหมคะ หมอจะยกตัวอย่างให้ฟังซี่หนึ่ง อย่างเช่นถ้าเกิดซี่หนึ่งสามตรงนี้ผุด้านไกลกลางนะคะ แล้วก็ด้านแก้มนะคะผุพร้อมกันสองบริเวณเนาะ หมอก็จะเรียกซี่นี้ผุว่า หนึ่ง สาม D B ผุหวังว่าคงตอบข้อสงสัยให้ใครหลาย ๆ คนที่สงสัยได้นะคะ สมมุติว่าซี่นี้ด้านบนผุจะเรียกว่าอะไรขอชื่อซี่แล้วก็ชื่อด้านด้วย วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย